คุยกับครูสมาธิ 146 ว่าด้วยเรื่องจิตคบกับโทสะ โทสะเป็นเจตสิกทำให้อารมณ์ปองร้ายผลักไสไม่พึงพอใจ พบกับคนดีกว่าก็อิจฉาริษยาคนที่ด้อยกว่าก็ดูถูก เป็นคนที่หวงแหนทรัพย์ตนีทีเดียวขี้ขลาดหวาดกลัวทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายเกิดปฏิฆะหงุดหงิดทำให้แข็งกระด้าง ก้าวร้าว อันเกิดมาจากเตโชธาตุและปฐวีธาตุมีกำลัง โทสะจริตมีความรุนแรงเท่ากับกามาราคะสามารถทำร้ายบุคคลอื่นและตนเองได้ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ และก็ถูกทำลายที่หทัยวัตถุ พุทธองค์ทรงสอนว่าผู้ที่มีโทสะจริตจะต้องเจริญเมตตาโดยใช้ปัญญาพิจารณามองเห็นว่าสรรพสัตว์บนโลกใบนี้ล้วนรักสุขเกลียดทุกข์เกิดมาก็มีทุกข์อยู่แล้วจะไปทำร้ายซึ่งกันและกันทำไม จงมีเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและจงบำเพ็ญตนช่วยเหลือคนยากจน คนด้อยโอกาสเพื่อกำจัดโทสะจริต